มาป้ายยาร้านเด็ดในโครงการ BNN Park ราชพฤกษ์เริ่มต้นกันที่ร้าน Immune House คาเฟ่น่ารักน่ารักถูกใจสาย healthy ที่มีทั้งเมนูอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพให้เลือกเยอะมาก ต่อกันด้วย thirty Minutes มาล่าทัง บาร์มาล่า ดี ไอ วาย ที่เลือกเครื่องเองได้ตามชอบใจ ปรุงใหม่ชามต่อชามสามารถเลือกความเผ็ดความชาได้ base ซุปกระดูกหมูรสนัวนัวๆมาล่าเผ็ดชามาเต็ม ถ้าชอบกินซีฟู้ดต้องมาร้านนี้ มาหาสมุทรซีฟู้ดสดใหม่ให้มาแบบสะใจ กุ้งสดหอยใหญ่เนื้อปูไข่ปูเน้นๆ ร้านจีนใจอาหารจีนครบวงจร ข้าวมันไก่บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ และเมนูอาหารจีนคาวหวานเด็ดๆ อีกเพียบ ไข่หวานบ้านซูชิก็มา นอกจากซูชิสุดคุ้มแล้วเขายังมีอาหารญี่ปุ่นให้เลือกอีกเยอะเลย ทั้งแซลมอนซาชิมิ ซีฟู้ดดองซีอิ๊ว คาเรไรซ์และดงบุริหน้าล้นๆ ใครชอบกินอาหารฝรั่งต้องมาร้านนี้พาสต้ามาสเตอร์สเต็กพิซซ่าสลัดพาสต้ามากันครบทำมารสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทย ปิดท้ายกันด้วย One Two Two Coffee คาเฟ่เก๋ๆที่มีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมาก ในโครงการ BNN Park นอกจากร้านอาหารเด็ดๆ เขาก็ยังมีคลินิกเสริมความงามร้านทำผมร้านทำเล็บ ตอบโจทย์สาย beauty เรียกว่ามาที่เดียวได้ครบจบทุกความต้องการ สตูดิโอพิลาทิสก็มี เป็น private Pilates class สอนโดยครูพิลาทิสผู้เชี่ยวชาญ มีครบไปจนถึงร้านแว่นและศูนย์ให้บริการรถยนต์ มากันได้ที่โครงการ BNN Park ราชพฤกษ์ที่จอดรถสะดวก อยู่ติดกับร้านฮั่วเซ่งเฮงราชพฤกษ์ฝั่งตรงข้ามกับเดอะคริสตัลและเซ็นทรัลเวสต์วิลล์